เร็วเลย ฉันรู้นะว่าแกอยู่ที่นี่ ว้าวว้าว ดูซิว่าใครมากันนะทันทีที่ฉันตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ บอชูก็โผล่หน้าออกมาเลยนะ แต่ดูเหมือนว่าจะโชคร้ายหน่อยนะ เพราะฉันไม่คิดว่าร้านค้าแห่งนี้จะสามารถตอบสนองความต้องการของนายได้หรอก ชิ ไอ้บ้าเอ้ย ฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อซื้อของสักหน่อย ฉันจะมาทำลายแก ฮ่าฮ่าฮ่าใครจะรู้กันล่ะ บางทีแล้ว ถ้าแกยอมคุกเข่าและร้องไห้เรียกฉันว่าพ่อ และจากนั้นแกก็ลดความหยิ่งยโสตัวเองลงไป บางทีแล้วฉันอาจจะปล่อยแกไป และปฏิบัติตัวกับแกอย่างดีๆก็ได้นะ เฮ้ๆเร็วเข้าสิ บอสของพวกเราให้โอกาสแกแล้วนะ เอาเลยเอาเลยคุกเข่าแล้วเรียกเขาว่าพ่อซะ ว้า นี่แกรู้ไหมว่า ผู้คนน่ะต่างอิจฉาในสิ่งที่ตัวเองไม่มี เฮ้ นี่ป้าป๋าบางทีแล้วนายอาจจะต้องการลูกชายที่รักนายก็ได้นะ เอ๊ะ ชิ นี่แก เร็วเข้าทุกคน จัดการกับมันซะ ทำร้ายมัน ดวงตาแห่งการกบฏทำงาน เอ๊ะ ฮึ เร็วเข้าสิ สู้กับซะ ชื่อ ซุยเฉิง เพศชาย การวิเคราะห์ร่างกาย ร่างกายอ่อนแอ ตอนนี้ต้องการยาวิเศษที่สามารถรักษาได้ ไปตายซะ เอ๊ะ นี่มันไม่ตลกแล้วนะ ท่านสามารถที่จะมองเห็นศักยภาพของลูกค้าได้ เพราะงั้นได้โปรดใช้โอกาสนี้ในการเพิ่มยอดขายซะ ชิ ขนาดอยู่ในสถานการณ์ตอนนี้ก็ยังบังคับให้ฉันเพิ่มยอดขายอีกงั้นเหรอ ระบบบ้านี่มันเป็นระบบปีศาจหรือยังไงกัน ฮึ ดูเหมือนว่าตอนนี้แกจะไม่มีที่ให้หนีแล้วนะ ชิ ก็ได้ ดูเหมือนว่าจะถึงเวลาแล้วงั้นสินะ ที่ฉันจะทำการโฆษณา รับนี่ไปซะ และนี่ นี่แน่ เอ๊ะ นี่แกคิดจะโจมตีฉันด้วยร่างกายอันอ่อนแอและปวกเปียกของแกเนี่ยนะ รับนี่ไปซะ ดูเหมือนว่าความแข็งแกร่งทางร่างกายของแกมันจะลดลงอย่างทันทีเลยงั้นสินะ ฉัน ฮึฮึฮึฉันไม่สามารถ เอ๋นี่นายเสร็จแล้วงั้นเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่าดูเหมือนว่าฉันจะเดาถูกงั้นสินะ ฮึฮึฮึแล้วทีนี้ฉันจะทำยังไงดีเนี่ย แฟนของฉันเขาน่าสงสารมากเลย ฮ่าฮ่าฮ่าถ้าอย่างนั้นเราก็นายคงโชคดีแล้วล่ะ วันนี้ที่นายได้พบกับฉัน เพราะว่าฉันมียาที่สามารถรักษานายได้ เอ๊ะ นี่มันอะไรนะ แน่นอนว่าสิ่งนี้มันคือสิ่งที่สามารถรักษาความสัมพันธ์ของพวกนายได้ สิ่งนี้มันจะทำให้ร่างกายของนายอุ่น และนายก็จะสามารถปลดปล่อยความต้องการของนายออกมาได้อย่างเต็มที่ ร่างกายของนายมันจะฟื้นฟูและกลับมาเป็นปกติ ยานี่นะมันจะทำให้นายรู้สึกเหมือนนายเคยรู้สึกอีกครั้ง เวลานายอยู่กับผู้หญิง เอ๊ะ ถ้าอย่างนั้นเราก็สรรพคุณของมัน ฉันหวังว่ามันคงจะใช้ได้จริงใช่ไหม ฮ่าฮ่าฮ่าแน่นอนสิ นี่นายคิดว่านายกำลังพูดอยู่กับใครกัน พี่หลิวเล่ยคนนี้ไม่เคยโกหกนายหรอกนะ ถ้าอย่างนั้นเราก็ทำไมนายไม่ลองเอาเจ้าสิ่งนี้กลับไปกินก่อนล่ะ แล้วถ้านายมีคำถามอะไรแล้วเราก็นายค่อยกลับมาหาฉัน ก็ได้ ถ้าอย่างนั้นเราก็ฉันจะกลับไปลองมัน แต่ถ้าแกกล้าหลอกฉันแล้วก็ฉันจะกลับมาแน่ เฮ้เฮ้ใจเย็นก่อนสิ ชิ ฝากไว้ก่อนเถอะ เอ๊ะ นี่มันอะไรกันเนี่ย ไม่ใช่ว่าระบบทั่วไปมันจะช่วยเพิ่มระดับการบ่มเพาะไม่ใช่งั้นหรอก แต่ทำไมไอ้เจ้าระบบนี่มันบังคับให้ฉันขายของแล้วเนี่ย เอ๊ะ ใครนะ ฉันนะเป็นใครงั้นเหรอ ฉันจะบอกให้นะว่า นี่นะมันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าที่สุดเลย ที่ได้เห็นตระกูลลิ่วกลายเป็นแบบนี้